บทที่13เล่าเรื่องประหลอด เป็นวันพระที่หนุ่มน้อยมีความสุขที่สุดเพราะยายไม่ได้ไปนอนค้างที่วัด ตั้งแต่เลิกเล่นทอยกอง เขาก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องขโมยเงินกรมของยายไปขาย แล้วก็ไม่อยากให้ยายไปนอนค้างที่วัดในวันพระเช่นแต่ก่อน เมื่อตอนเช้าเขากับยายไปทำบุญที่วัดศรัทธาภิรมย์ รับศีลรับพรจากหลวงพ่อแล้ว ก็พากันกลับมาช่วยกันห่อข้าวต้มลูกโยนไว้ตักบาตรเทโวในวันรุ่งขึ้น โรงเรียนหยุดให้อีกวันหนึ่งเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสทำบุญในวันออกพรรษา สาเหตุที่ยายเลิกไปนอนค้างวัดในวันพระเพราะอายุมากแล้ว ตอนปวดท้องเบาในเวลากลางคืน ต้องลุกออกไปด้วยความยากลำบาก เพราะส้วมอยู่ห่างจากศาลาที่อาศัยนอน ยายไม่ต้องการสร้างทุกข์ให้กับตัวเองจึงเลิกเสีย บุญอยู่ที่ใจของเรานะหลาน ถ้าเราทำใจของเราให้ผ่องใส อยู่ที่ไหนก็ได้บุญทั้งนั้น ยายบอกหลานชายวัย16ขณะเดินไปวัดด้วยกันเมื่อตอนเช้า ยายผมยอมแพ้แล้ว ยายเล่าเรื่องพระเวสสันดรต่อสิครับ หลานชายทวงเมื่อเห็นยายเพลิดเพลินกับการห่อข้าวต้มลูกโยน เมื่อกี้เล่าถึงไหนแล้ว พอไปพูดถึงเรื่องออกลูกกับออกรบยายเลยลืมเรื่องพระเวสสันดรไปเลย ถึงตอนโยคีเถียงกันปลอดหล่นออกจากปากโยคี คนที่ไม่ได้ฌานตกลงมาขาหัก หลวงพ่อช้างช่วยรักษาให้ หลานชายช่วยทบทวนความจำ คนเป็นยายจึงเล่าต่อว่า ในที่สุดแขกคนนั้นก็ ขาหายเดินได้เป็นปกติ หลานชายขัดขึ้นว่า คนขาหายเดินได้ยังไงล่ะยาย เองจะฟังหรือไม่ฟัง ยายเริ่มจะมีโมโห ฟังครับ นิมนต์ยายเล่าต่อได้แล้วครับ คนอายุ84ค้อนงามๆใส่หลานหนึ่งวง แล้วจึงเล่า ต่อมาแขกเกิดคิดถึงบ้าน อยากกลับไปที่ป่าหิมพานต์จึงอ้อนวอนหลวงพ่อช้างให้ไปส่ง และแกก็เล่าให้หลวงพ่อฟังว่าที่ป่าหิมพานต์สนุกสนาน มีทั้งกินนร กินนรี มีทั้งต้นมักกะลีผล อยู่ปากทางที่จะเข้าไปยังบรรณศาลา ขององค์พระเวสสันดร จอมปราชญ์ หลวงพ่อช้างถามว่า ป่าหิมพานต์อยู่ที่ไหน แขกตอบว่าอยู่เลยเขาหิมาลัยไป16 โยชน์ ถ้าหลวงพ่อไปที่นั่นเวลาใครมาประเคนของให้รับไว้ แต่อย่าฉัน ถ้าฉันจะกลับไม่ได้ หลวงพ่อช้างเลยบอก ถ้าอย่างนั้น ท่านไม่ไป แขกก็อ้อนวอนขอให้ไป ไปยังไงครับ แขกเขาจะให้หลวงพ่อช้างไปยังไง หรือว่าพากันเดินไป หนุ่มน้อยถามขึ้น แขกรู้ว่าหลวงพ่อได้ฌานสมาบัติ จึงคิดจะให้เอาแกใส่ย่ามและเหาะไป แต่หลวงพ่อท่านไม่ยอม แขกเลยบอก ถ้าอย่างนั้น เขาจะบอกตำราให้หลวงพ่อช้าง ทำประหลอดให้เขาอมและเหาะไป หลวงพ่อช้างบอก ถ้าใช้วิธีนั้นแล้วก็ได้ และท่านก็ให้ยายไปซื้อประหลอด ซื้อยาชัด ตำราทำประหลอด ยังเก็บไว้ที่ยายจนทุกวันนี้ แล้วจะให้เอ็งดู ยายเปิดเผยความลับ ตั้งใจว่าจะให้หลานคนนี้เป็นผู้รับมรดกทั้งหมด จึงต้องบอกกับเขาไว้ก่อน ซึ่งก็คงไม่เสียหายอะไร หลวงพ่อช้างท่านให้ยายหรือครับ หลานยายถามอย่างสนใจ ท่านก็ไม่เชิงให้หรอก แต่บอกให้ยายช่วยเก็บไว้ นอกจากตำราแล้ว ยายก็ยังได้ประหลอดที่ท่านทำให้แขกอม และเหาะไปป่าหิมพานต์ ท่านไปตอนตี 5กลับมาทันฉันเพลพอดี เอาประหลอดกลับมาให้ยายด้วย เพราะว่าพอส่งแขกถึงบ้าน ที่อยู่ในป่าหิมพานต์แล้ว ท่านก็ขอประหลอดคืน ส่วนตำราท่านบอกไม่ได้ใช้มาแล้ว ให้ยายเก็บไว้ ยายก็ตั้งใจว่าจะให้เองนี่แหละ ให้ผมน่าเหรอ หนุ่มน้อยทำตาโต เองฟังไม่ชัดหรือไอ้หนู หรือว่าต้องให้ยายตะโกน ชัดครับ ชัด เพียงแต่ผมไม่คิดไม่ฝันว่ายายจะให้ผม แหม ฟังยายเล่าแล้วทำให้ผมอยากไปเที่ยวป่าหิมพานต์จัง หนุ่มน้อยพูดอย่างตื่นเต้น แล้วจึงบอกผู้เป็นยายว่า ยายครับ ผมขอดูตำราทำปรอท กับปรอทที่ทำเสร็จแล้วได้ไหมครับ เพื่อผมจะได้ลองทำดูบ้าง เด็กหนุ่มสนใจใคร่รู้ เอ็งทำไม่ได้หรอกไอ้หนู ถึงจะมีตำรา เอ็งก็ทำไม่ได้ ทำไมล่ะยาย คนเป็นหลานรู้สึกผิดหวัง ก็เอ็งยังไม่ได้สำเร็จฌาน คนที่จะทำปรอทได้ต้องสำเร็จฌานด้วย เตโชกสิณ เตโชกสิณคืออะไรครับยาย หนุ่มน้อยไม่เข้าใจ คือการเพ่งไฟ เป็นวิธีหนึ่งของการเจริญรูปฌาน หลวงพ่อช้างท่านสำเร็จฌานด้วยการเพ่งไฟ ท่านจึงทำได้ ยายเห็นตอนที่ท่านทำหรือเปล่าครับ ถามอย่างสนใจ ทำไมจะไม่เห็นล่ะ ก็ท่านให้ไปซื้อของ และยายก็จำได้หมดว่ามีอะไรบ้าง เป็นเรื่องประหลาดมหัศจรรย์มากเชียวนะไอ้หนูเอ้ย ท่านสามารถทำปรอท ซึ่งเป็นของเหลวให้แข็งเป็นเหล็กกล้าได้ ยายเห็นมากับตาเลยนะเนี่ย ถ้าไม่เห็นกับตา เป็นไม่เชื่อเด็ดขาด ตอนนั้นยายรู้จักกับตาแล้วหรือยังครับ เขาแกล้งชวนออกนอกเรื่อง ทั้งที่รู้ว่าตา นั้นยายหมายถึงลูกในตา ยังไม่รู้จัก เพราะตอนนั้นยายยังเป็นสาวรุ่นรุ่น แต่ถ้าเอ็งขัดคออีก ยายจะไม่เล่า ยายถือโอกาสเล่นตัว ผมสาบานว่าจะไม่ทำเช่นนั้น ยายสอนกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้สาบาน คนที่ชอบสาบานมักไม่มีคนเชื่อถือถ้อยคำ คนเราถ้าพูดความจริง เป็นเนืองนิด ก็ไม่จำเป็นต้องสาบาน จริงไหม จริงครับ หลานชายเอออ เพราะอยากฟังเรื่องที่ยายเล่า ไม่จริงได้ยังไง คนอย่างยายไม่เคยพูดไม่จริง เป็นมนุษย์ต้องมีศีล อย่างน้อยๆก็ศีลห้าต้องรักษาไว้ให้ได้ คนฟังสะดุ้ง หากยายมิทันได้สังเกต จึงเล่าต่อไปว่า หลวงพ่อช้างท่านเมตตายายเหลือเกิน สงสัยว่าชาติที่แล้วยายคงจะเกิดเป็นลูกหลานของท่าน เอ็งคิดดูสิไอ้หนู ตอนทำปรอด ท่านก็ไม่ให้ใครรู้เลย มียายกับแขกสองคนเท่านั้นที่รู้ ตอนเช้า ท่านให้ยายไปซื้อของ พอสายๆหลังจากที่ท่านฉันอาหารแล้ว ท่านก็เริ่มพิธี ยายกับแขกก็เป็นลูกมือช่วยท่าน ขั้นตอนการทำยายจำได้หมด ถึงยายไม่รู้หนังสือ แต่ความจำยายดีนะไอ้หนู คนเล่าพูดยิ้มยิ้ม ครับ เรื่องนี้ผมรับรองได้ ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอก คนเฒ่าคนแก่ที่อยู่วัยเดียวกับยายน่ะหลงกันหมดแล้ว บางคนชื่อตัวเองก็ยังจำไม่ได้ แต่ยายของผมความจำยังแจ๋ว โดยเฉพาะเรื่องความหลังยายจำได้แม่นเป็นพิเศษ เข้าตำราคนแก่เปียบเลย เป็นยังไงไอ้หนู ตำราคนแก่ที่เอ็งว่าน่ะ ยายอยากรู้บ้าง กินของขม ชมเด็กสวย กินกล้วยตอนเช้า ชอบเล่าความหลัง หนุ่มน้อยพูดอย่างคล่องปาก ยายนึกเคือง ที่ถูกหลานพูดเหน็บแนม ต่อเมื่อพิจารณาถ้วนถี่แล้ว ก็เป็นอย่างที่หลานพูดจริงๆ จึงไม่นึกขัดเคืองแต่ประการใด ยายชอบกินมะระกับสะเดา ชอบชมลูกหลานว่าสวย เพราะตัวเองแก่แล้ว ยายกินกล้วยน้ำว้ากับน้ำผึ้งทุกเช้า เพราะเชื่อว่าทำให้อายุยืน แล้วยายก็ชอบเล่าเรื่องเก่าๆให้ผมฟัง หลานชายถือโอกาสแจกแจง ถ้าอย่างนั้น ยายไม่เล่าก็ได้ ยายพูดงอนงอน แปลว่ายายไม่ยอมแก่ เล่าเถอะครับ ถึงยายไม่เล่าก็ใช่ว่าจะสาวไปกว่านี้ จริงไหมครับ ข้าวต้มลูกสุดท้ายถูกห่อเสร็จเรียบร้อย ยายจึงสั่งหลานให้ไปก่อไฟ ส่วนตัวยายนำข้าวต้มลูกโยนที่ห่อและมัดเรียบร้อยแล้วเรียงลงในปี๊บ เดี๋ยวก่อนก็ได้ ยายเล่าเรื่องประหลอดให้จบก่อน แล้วผมค่อยไปทำตามที่ยายสั่ง หนุ่มน้อยผัดผ่อน ไม่ได้ ทำงานกับยายไม่มีคำว่าเดี๋ยว พระท่านสอนเวลาสวดมงคลสูตรว่าการทำงานไม่คั่งค้างเป็นมงคล เอ็งจำไม่ได้เสียแล้วหรือ ไปลุกไปก่อไฟเดี๋ยวนี้ แล้วก็จำไว้นะ มีลูกมีหลาน ถ้าใช้อะไรผลัดเดี๋ยวแล้วก็ตีได้เลย ถ้าเช่นนั้นยายก็ตีผมสิครับ เมื่อกี้ผมผลัด เด็กหนุ่มท้าทาย ยายไม่มีแรงแล้ว เอาเถอะ ยายอโหสิให้เอง แล้วยายก็ต้องเล่าต่อนะครับ ผมอยากฟัง ตกลง เล่าก็เล่า ตอนรอข้าวต้มสุก ยายจะเล่าให้เองฟัง เมื่อหลานชายก่อไฟเสร็จ ยายจึงสั่งให้เขายกปี๊บบรรจุข้าวต้มลูกโยนขึ้นตั้ง ตักน้ำใส่ลงไปในปี๊บจนท่วมข้าวต้ม แล้วใช้ฝาหม้อปิดฝาปี๊บให้มิดชิด ยาย ผมขอดูประหลอดกับตำรา หลานชายทวง เอ็งจะรีบดูไปทำไม ยังไงเสียมันก็ต้องเป็นของเอ็งอยู่วันยังค่ำนั่นแหละ แต่ท่านก็เตือนไว้นะไอ้หนู ท่านเตือนว่าอย่าไปหลงไหลยึดติดมากนะ เพราะมันไม่ได้นำไปสู่ความหลุดพ้นจากทุกข์ ท่านบอกให้รู้ไว้เพื่อประดับความรู้ พระพุทธเจ้า ท่านก็ไม่ได้สอนให้เรายึดติดในสิ่งเหล่านี้ ยายปรามไว้ก่อน ตกลงว่ายายจะให้ผมดูหรือเปล่า หลานชายเริ่มจะรำคาญ ถึงไม่ให้ดู เองก็ต้องไปค้นมาดูจนได้นั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ ยายรู้ทัน หนุ่มน้อยจึงได้แต่ยิ้มแย่ๆ พูดเสียงอ่อยว่า ถ้ายายไม่อยากให้ข้าวของกระจัดกระจายเต็มบ้านก็หยิบมาให้ผมดูแต่โดยดีสิครับ ถ้าอย่างนั้นก็ตามมา ยายลุกขึ้น เดินนำเข้าไปยังห้องพระ อยู่ใต้ฐานพระนั่น เด็กหนุ่มจึงเดินไปที่พระพุทธรูปปางสุโขทัย ขนาดหน้าตักกว้าง20 นิ้ว ค่อยๆยกพระพุทธรูปออก ทว่าไม่เห็นมีอะไรอยู่ใต้นั้น ไม่เห็นมีอะไรเลยยาย เขาบอก เอามือล้วงเข้าไปใต้ฐานพระสิ ยายซ่อนไว้ตรงนั้น หลานชายทำตาม เขาหยิบกระดาษเก่าๆ มาหนึ่งม้วน เมื่อคลี่ออกมา ก็พบผ้ายันสีแดง ห่อวัตถุสิ่งหนึ่งไว้ จึงแก้ออกดู สิ่งที่เห็นก็คือวัตถุก้อนเท่านิ้วหัวแม่มือ รูปกลมรี ส่องแสงแวววับ หนักจังเลยยาย ก้อนก็ไม่โตเท่าไร แต่ทำไมถึงหนักนัก ก็ไม่ใช่ของธรรมดานี่นา แต่เป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่ทำด้วยเดชฤทธิ์ทางใจ ของสิ่งเนี้ย ยายเก็บไว้ตั้งแต่สมัยผลัดแผ่นดินเชียวนะ ยายหมายถึงเปลี่ยนรัชกาล คือจากรัชกาลที่4เป็นรัชกาลที่5ตอนผลัดแผ่นดินนั้นตรงกับพ.ศ.เท่าไร ยายจำได้หรือเปล่า จำได้สิไอ้หนู ยายจำได้แม่นเชียวละ พระพุทธเจ้าหลวงท่านครองแผ่นดิน เมื่อปี 2411 ตอนนั้นยายอายุได้13 ขวบ ยังไม่รู้ประสีประสาอะไรหรอก อาศัยเป็นเด็กช่างจำ ได้ยินผู้ใหญ่เขาคุยกันอะไรกันก็จดจำเอาไว้ และตอนหลวงพ่อช้างท่านทำปารอด ยายอายุเท่าไหร่ครับ หลานชายถาม ขณะที่พินิจก้อนวัตถุรูปกลมรีในมือ ก็13น่ะสิ เพิ่งตัดจุกใหม่ๆ แล้วก็กำลังรุ่นจวนจะเป็นสาว เด็กผู้หญิงนี่โตเร็วกว่าเด็กผู้ชายนะไอ้หนู พอตัดจุกก็เป็นสาวกันแล้ว ส่วนเด็กผู้ชายตัดจุกตัดแกระและยังไม่ยอมโต ยังเปลือยกายเล่นน้ำกันโครมโครม อายุ84พูดเหน็บแนมคนอายุ16ก็ผู้ชายแก่ช้านี่ยาย โตช้าก็แก่ช้า พวกผู้หญิงโตเร็วก็แก่เร็ว ไม่เชื่อยายลองสังเกตดูก็ได้ ผู้หญิงกับผู้ชายอายุเท่ากัน ผู้หญิงจะดูแก่กว่า ยายว่าจริงไหม เอาเถอะเอาเถอะ จริงก็จริง ดูเสร็จหรือยังล่ะ จะได้เก็บเข้าที่ จะรีบเก็บทำไมล่ะยาย ของศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ยหาดูยาก ผมขอดูนานๆ แล้วเขาก็คลี่กระดาษแผ่นนั้นดูอีกครั้ง มีตัวหนังสือเขียนด้วยอักษรไทยเต็มหน้ากระดาษ นี่ลายมือหลวงพ่อช้างเหรอครับ ถูกแล้ว แขกแกเขียนเป็นภาษาไทยไม่ได้หรอกไอ้หนู จะถามอะไรก็ให้มันฉลาดฉลาดหน่อยสิหลาน ยายอดว่าไม่ได้ ผมขอจดหน่อยนะยาย จะลองไปทำดู บอกแล้วยังไงว่าทำไม่ได้ เพราะเองยังไม่สำเร็จฌาน ไม่สำเร็จฌานก็ทำได้ นี่ยังไงล่ะ ท่านเขียนไว้ว่า ถ้าไม่สำเร็จเตโชกสิณ ให้ใช้ไฟความร้อนสูงที่เขาใช้หล่อพระแทน ถ้าใครมีบุญวาสนา ก็จะทำได้สำเร็จ ถ้าไม่มีบุญวาสนาก็จะแตกเสียหมด ว่า ถ้าเช่นนั้นผมไม่อยากลองแล้ว ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยยาย โดยเฉพาะการเตรียมไฟ เอาไว้ผมสำเร็จฌานแล้วค่อยทำดีกว่า ดี ถ้าอย่างนั้นก็เก็บได้แล้ว รวบรวมประหลอดก้อนนี้ด้วย เดี๋ยว ก่อนเก็บต้องลองอมดูก่อน เอาละนะ ผมจะเหาะไปหาแม่ละ หนุ่มน้อยจับประหลอดใส่ปาก กางแขน ทั้งสองข้างออกเหมือนนกกางปีก แต่ปรากฏว่าเหาะไม่ได้ จึงคายก้อนวัตถุนั้นออก ไม่เห็นเหาะได้เลยยาย แถมเหม็นขี้ฟันแขกหึงเลย เขาวิ่งไปถมน้ำลายตรงหน้าต่าง จะให้เหาะได้ก็ต้อง ท่านนั่งบริกรรม ท่านบริกรรมกระทั่งประหลอดเปลี่ยนจากสีเหล็กกล้าเป็นสีทอง และมันก็จะวีดดังลั่น พอมันวีดก็เอาใส่ปากอม และก็เหาะได้เลย ยายอธิบาย เพราะหลวงพ่อช้างทำให้ดู กระทั่งมันวีดขึ้น ยายจำได้ติดหูติดตา ตอนนั้นมันวีด ยายทำไมไม่ลองอมดูล่ะครับ จะได้เหาะไปเที่ยว ยายไม่กล้าหรอกไอ้หนู ยายกลัวตกลงมาขาแข้งหัก เหมือนตาแขกคนนั้น แล้วแขกลองอมให้ยายดูหรือเปล่าครับ เปล่าหรอก แต่ยายก็เชื่อ ว่าถ้าหากอมแล้วจะต้องเหาะได้จริงๆ เพราะพอประหลอดร้องวีด ตาแขกคนนั้นก็ดีอกดีใจกระโดดโลดเต้นใหญ่ หลวงพ่อช้าง บอกแกดีใจที่จะได้กลับไปบ้านในป่าหิมพานต์ หลังจากนั้นอีก3 วัน หลวงพ่อช้างก็บอกกับยายว่า ท่านจะไปเที่ยวป่าหิมพานต์ ไปส่งแขกกลับบ้าน จะไปกันตี 5เพราะไม่อยากให้ชาวบ้านเห็น และท่านก็ไป แล้วก็กลับมาทันฉันเพลพอดี ท่านเล่าเรื่องป่าหิมพานต์ให้ยายฟังตั้งหลายวันกว่าจะจบ เพราะฉะนั้นเองก็ต้องรอไปฟังวันหลัง วันนี้หมดเวลาแล้ว ประเดี๋ยวข้าวต้มสุก ยายก็จะอาบน้ำอาบท่า สวดมนต์ทำวัดเย็น วันนี้เป็นวันพระ ยายต้องถือศีล8 ถึงจะไม่ได้ไปนอนวัด แต่ยายก็ทำเหมือนกับ ยายอยู่ที่วัดทุกประการ แปลว่าเย็นนี้ผมก็ต้องกินข้าวคนเดียว หลานชายทำหน้าจ่อย ถ้าอยากมีเพื่อน ก็ลงไปกินพร้อมนางด่างกับนางดำใต้ถุนนั่น แม้ยายละก็ เรื่องอะไรผมจะลดตัวลงไปสนิทสนมกับหมา โบราณสอนไว้ว่า เล่นกับหมาหมาเลียปาก เล่นกับสากสากตีหัว ผมไม่เอาด้วยหรอก งั้นเองก็มาถือศีลแปดกับยายก็ได้ ยายหาทางออกให้อีก ไม่ได้หรอกครับ เดี๋ยวพวกตัวตืดในท้องผมมันก็จะพากันอาละวาด จนผมไม่เป็นอันหลับอันนอนกัน เอาเถอะ ผมกินคนเดียวก็ได้ หนุ่มน้อยตัดปัญหา